ให้หนึ่งสองสามขึ้นมาเลยนะครับ
อ่าต่อไปครับ
ต่อไปครับต่อไปครับคนต่อไป
ครับที่จะได้ ได้แก่ตำบล ตำบล สะ สะ สะเม็ดครับ หัววัว
สมเด็จตรงไหนครับสมเด็จโอเคครับอ่ะ เดี๋ยวมอบก่อนครับมอบสแกซัมก่อนครับหัวหน้าครับมอบเลยครับมอบ อ่ะขอแกะยากมากเลยน่าจะมอบทั้งกล่องถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าแกะได้ก็แกะรอนะครับช่วยแกะรอนะครับเออคุณอยู่ตำบลไหนคุณ เสม็ดเหรอ อ๋อเหรอเออเสม็ด เอออ่ะ เพื่อเป็นการมัดจำว่าอสมของเราจะอยู่ร่วมกัน
อ่ะต่อไปมาลุ้นสำเร็จนะครับ หัววัว
ต่อไป หัววัวเสม็ดนะครับอันไหนขอมืออีกครั้งหนึ่งเหลือกี่คน
มาไหมครับ
โอ้โหไม่ใช่ผมจะนับยี่สิบครั้งเหรออ่ะคนต่อไปนี้ครับเป็นผู้โชคดีครับ โอ้โหอำนวยได้ยังไง
ได้ใส่ชื่อไหมเนี่ยผู้ใหญ่อำนวย
ครับ
ได้แก่นะครับนางนกแก้ววิโสรัม
นกแก้วครับ
นกแก้วมีนะครับนกแก้ววิโสราม นกแก้ว
นกแก้วมีไหม
หนึ่ง นกแก้ว สอง นกแก้ว
สาม
สามตกลงจะใหม่นะครับ
ไม่มานะ
ไม่มาครับ
อ่าเดี๋ยวจับใหม่
ผมไม่รู้ครับคุณอำนวยครับพลาดไปแล้วครับ เอาคนต่อไปนะครับคนต่อไปกติกาเหมือนเดิมครับไม่อยู่ในเวทีหมดสิทธิ์รางวัลกลางยังอยู่เยอะนะครับรางวัลกลางทุกคน
ได้แก่ นายน้อย จดลำ นายน้อยจดลำ
มาไหมครับ